ข้าวเหนียวสุกแล้วข้นดีแล้วนะ
จ้ะ
สุดท้ายเราก็จะใส่ ผักค่ะมีลูกโดด ใบแมงลัก แล้วก็ไอ้นี่
ชะอม
ชะอมโอ้ย เรียกไม่ถูกสักทีแล้วก็ใบมะกรูดฉีกจ้ะ
จ้ะ
อ่ามีเห็ดติดอยู่สองดอกเลย อืม เอาจุ่มลงไปเห็ดไป ตอนนี้เราจะเบาไฟเลย น่ากินเลยทีนี้
จ้ะ น่ากินมาก
ใส่ผักใบเขียวไปมันดูน่ากินมากนะ
สีสัน บางคนอยากใส่ฟักทองอยากใส่บวบอะไรแล้วแต่จ้ะ
ใส่ในหมดแหละ ของเราว่าจะชอบประมาณนี้
จ้ะ
ฟักทองใส่ไปถ้ามันเหลือแล้วอุ่นมันจะเละเองมันจะข้นคลักเลย
อืม
ปกติชอบกินมากครับฟักทอง
จ้ะ ขนาดทำมือเดียวนะเนี่ย
นี่ เหนียงกับเพื่อนพี่แก โอเคค่ะทุกคนนี่ใส่มีมิวกี้ใส่ไปสองสามดอกนะ
อืม
เก็บใส่ไปด้วย
หอมมากเลย
จากทุกคนอุ้ยใครอย่ามาตักพยุมนี่นะแบบแฉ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 กันไป โอเคปิดเลยเด้อปิดแก๊สแล้วจ้ะเรียบร้อยจ้ะ
จ้า เรียบร้อยจ้า
โอเค เดี๋ยวฉันจะกินข้าวเช้าเลยวันนี้
เสร็จแล้วกินเลย
<laughs> กินเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตักมิวกี้ค่ะนี่มิวกี้เห็นไหมื
อ ม
โอ้โห อืม เฮ็ดก็มากนะ อืมอันนี้มันขามิวกี้ใช่ไหม อ่ะพอก่อนเดี๋ยวจะ
เฮ้ย
มากโพด กินข้าวนะจ๊ะทุกคนวันนี้ไม่ลืม
เสร็จแล้วกินเลย ร้อน
เสร็จแล้วกินเลยค่ะร้อนๆอืม หน่อไม้ก็สดด้วย หน่อไม้นี่ร้านป๋าเขาให้นะ
จ้ะ
ร้านที่ไปซื้อป๋าที่ลำตะคองนะคะ
จ้ะ
อืม เขาให้มา สดๆเลยจะไปขุดมาใหม่ๆเลย อืม อ่ามิวกี้อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงคะ
กินมิวกี้นะ
อืม
ดูดิว่า เวลาต้มมันเป็นไง รอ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 
เอากรรไกรไหมคุณแม่
ไม่ตั้งแล้ว โอ้รอรอรอแป๊บนึงรอแป๊บไม่สามารถ ไม่อาจนะไม่อาจ แบบเนื้อมันเหนียวด้วยไงลูก
จ้ะ มันเป็นไง
อืม อืม
เห็ดมิลกี้เย็นหรือยังคุณแม่
โอเค แค่นี้ก็อิ่ม อร่อย อือหือ
อืม
หนูเอ้ย มันเด้ง มิลกี้คือ อร่อยครับ เด้งเนื้อเป็นปลาบึกเลยไอ้ปลาหมึก อืม
ลูกโดด
โอ้ย ที่สาม อืม ทางบ้านเขาต่อเติม
ค่ะ
โอเคเลยนะ
จ้ะ
เสียงมันดัง อืม โอ้ยที่สาม